สวัสดีครับพี่น้อง สรงน้ำพระ โอ้เหียแตกแล้ว
มีต้นขามไหมลูกเอาขอใบมะขามมาใส่น้ำมนต์ให้ให้ให้หลวงปู่ด้วยเพราะทุกปีเคยใช้ พูดมาเลยหมดใบแก้ใบอ่อนมาเลย
เย็งไปหน่อยค่ะขอเพียวไปหน่อย
พวกใบมะขามจะเป็นใบที่ ปู่พาทำจะทำให้เราเย็นลง
ในวัดมีแต่ขามเลย
ปาดคือฮ้อนคักแท้
เออใบอ่อนมาเลย
บ่ไหวเลยแบบ ฮ้อนบักคักเลย
อันเดียว
เอาฉันก็เป็นผู้ชายแม่ฉันมีหำแม่
ไอ้ผู้ชายมัน
เอามาเปิดไปผู้สิพี่น้องบอกกับลูกกับหลานให้โอวาทก่อนที่สิทำพิธี ขอขมากับองค์พระพุทธรูป
แล้วมันจ่อแล้ว เสียขาวกว่าบ่ได้ซักใส่เมื่อวานนี่ <laughs> แต่ว่าบ่เหม็น ผู้ใดก็ได้เอาพัดมาขายหลังร้านในตอนนี้ ครูทำพิธี สรงน้ำพระ
สรุปสรุป
ข้างหลังก็เด็กหน่อยแต่เด็กหน่อยเลยข้างหลังข้างหลังเด็กหน่อย พี่สาวด้วย
ผู้ใดผู้อาวุโสขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
พี่สาวพี่สาวพี่สาวแล้วก็ท่านเผาแล้วก็ว่าขึ้นไป แต่ว่าข้างๆนะ
ตอนนี้อยากอาบน้ำแห้ง
ข้างๆจากนี่สาวใหญ่เลย
อ่าเป็นเป็นมือที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เข้ากับสิได้รดน้ำดำหัว อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์แล้วก็ เพราะว่าจะเป็น พระเขากำลังบูชาอยู่ขันคู่เฮา ถ้าเอาลงมามือนี้ แต่ละองค์ก็มีความหมาย เป็นอย่างที่ว่าจังสันลูกเต่าเล่าหลาน ขันคู่ขึ้นเทิงหานเทิงเวทีบางคนก็บ่ได้ ย่อมือย่อไม้ย่อมือค่ะมือนี้เฮากับมาคารวะขอขมาสรงน้ำเฮาสิบ่ได้เป็นกรรมต่อ ต่อกัน แล้วก็ กรรมนั้นมันสิบ่เป็นกรรมสะสม
อาบเลยได้ไหมน้ำมันไม่ส่งได้ไหม
มันสิทำให้เฮาได้สบายอกสบายใจ
ไม่ได้นะ
เฮาเห็นเฮาทำมาทำในสิ่งที่ถูกต้องดีในสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละเขาเรียกว่าสุดยอดของความดี
มีปลอมมื้อนี้บ้านข้อยมีรถแห่ไผ่พงศธรไผ่พ่อใหญ่ไผ่มา
ไปเฮ็ดหยังก็มีความเจริญรุ่งเรืองถ้าเฮาเฮ็ดถือ ไปตามเกียรติตามข้องไปตามครูบาอาจารย์
บ่เลิศบ่
ไซแท้เลิศแม่
เคยเฮ็ด เฮ็ดทุกปีทำทุกปี
นัดไซแท้ไว้แล้ว
แต่ปีนี้อยู่ไกลมื้อนี้ปู่ก็เลยได้มีโอกาสมาเฮ็ดให้นำ
ตีนยันรัษฎร
อ่าเพราะว่าคันไปไกลแล้วมันก็ไปบ่ได้
อุ๊ยอย่าตีกันมันยังร้อนอยู่
มันเลยมากวนขาคน
องค์พระพิรุณทรงนาคนั่นเห็นไหมเนี่ย
มันก็สิเดไปนี่ซะเดะ ผีปอบ
องค์ดำๆที่เราที่เราเคารพ
เพิ่นกำลังเว้าอยู่อ่า
นับถือเคารพบูชา องค์นี้เป็นองค์ที่ทำให้พวกเรารอดจากลมจากฝนย่ำไปทำการแสดงนักก็สิเป็นเบาก็คือองค์นี้ ส่วนองค์นี้เพิ่งมาถึงตอนประมาณ
ก็บอกแล้วว่าแท้
สิบเจ็ดนาฬิกา มาฮอดจากเอกวัดบวร องค์นี้ก็คือองค์ไพรีพินาศ
พระเอกน้อยสวัสดีครับพระเอกน้อย
เอามาให้ลูกหลานได้สรงน้ำก่อนสำหรับ
ฮ้อน
ลูกหลานที่
ข้อยร้อนแหม
อ่าบ่รู้ล่ะมันอยู่นำกันหลายๆคนผู้ลางคนปีผู้ลางคนเกิด
ข้อยอาบน้ำหกต้มแล้วแล้วข้อยก็ร้อน
อ่าตกปีพอดี องค์พระไพรีพินาศใครมีศัตรูหมู่มาร หรือไปไปวุ่นวายกับผู้ใดผู้ใดของเกี่ยวกับเฮาสิ่งที่บ่ดีตัวนี้ องค์พระพิรุณทรงนาคแล้วก็องค์ อ่าไพรีพินาศเนี่ย องค์นี้เพิ่นสิสิขยันปัดเป่าเพราะว่า สังเกตเบิ่งมือเพิ่นเนี่ย มือเพิ่นแบน มือเพิ่นแบนดอกให้เฮาหมดถ้าองค์อันนี้ปางสะดุ้งมารเนี่ยเขาเรียกปราบมารเนี่ยปราบมารเพิ่นกาเอามือกายใส่หัวเขา แต่องค์นี้ เราขออะไรเหมือนมีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ศักดาเดชานุภาพ สามารถดลบันดาลให้กับพวกเราอธิษฐานจิต ซึ่งมีความ มุ่งมั่นและศรัทธาจะสำเร็จผล แล้วก็ องค์ที่หลักๆ องค์พระพิฆเนศ ที่ผู้เอาขึ้นให้เนี่ยองค์พระพิฆเนศ ว่าเป็นธรรมดา อันนี้เขาเรียกว่าประธานทรัพย์ประธานรูปี รูปีก็คือสามมือ
แม่
ประธานทรัพย์โปรยเหรียญลงเขาเรียกว่าประธานทรัพย์
อาบน้ำ อาบน้ำ
ส่วนองค์นี้ อันนี้เขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ลูกหลานถ้ามีความเชื่อมั่นในการเป็นศิลปิน
โอเค โอ้โหคนนอน
ศิลปะการแสดงนี่เขาเรียกว่าย่อมือย่อขา
โอ้โห
อันเป็นองค์สีแดงสีชมพูนั่นเขาเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่อง องค์นี้ เป็นองค์อยู่กับศิลปะการแสดง อ่าเพราะว่าจะเป็นโขนเพราะว่าจะเป็นอย่างเพิ่นก็ใส่องค์นี้
อาบน้ำ
ส่วนองค์ปู่นาคานาคราชองค์ธนบดี อันนั้นเขาเรียกว่าธนะนี่ก็แปลว่าธนบัตร องค์นี้เป็นองค์ที่ชอบ
ปวก
กับการเล่น ศิลปะการแสดง
ป๊าดชัดคักแท้
จ้า
ตั้งแต่อยู่น้ำวัดเท่านี่เรา
มุนินมุตาการฉลองสองปี
เพิ่นกะ โบสถ์ประดับบทประดับอย่างที่
เป็นหยัง
ง่วงนอน
ว่า เอามาใส่ในการผู้เข้า
เอ้า มึงก็ขึ้น
เริ่มแรก
มาอีห่ามึงขึ้นฉากหนึ่งกับฉากสามอยากนอน
ให้ลูกหลานทุกคนรู้จักว่า ถ้าเอาองค์บ่ถือมากบ่ได้เพราะมัน
เรื่องใดก็คือเก่าแหม
มึงก็ขึ้นส่ำเก่าแหม
ไหว องค์นี้ก็คือธนะ
บ่แม่น
มึงขึ้นสลิงบ่มึงสิบ่อยากขึ้น
เขาเรียกว่าธนบัตรธนทรัพย์ธนศักดิ์
เขาถามซื่อซื่อบ่ได้
ธนสารสมบัติ มีอยู่องค์นี้หมด
มันสิใหญ่พอเจ้าเดะ
หลวงปู่ทวด
<laughs> มึงสิฆ่าฉัน
ปู่ทวดเนี่ยก็
เว้ากับลูกไผ่ดอกเว้าม่วนม่วน
ปู่ทวดเนี่ยก็เป็น
บอกกับลูกไปป๊าดอีหลีบ่
เป็นหลวงปู่ที่
ลูกไผ่ใด
สองเลยบ่
ถือเป็นองค์ที่ เป่าอยู่กับเฮาอยู่กับเฮาตลอด
สองสาว
สองเลยบ่
อันนี้ก็เป็น
สองสาว
สิบ่ตีกันติ
เป็นองค์ที่ว่าได้เสือมาเนี่ย
มันมีสองคน มีลูกสอง
นี่เป็นองค์ที่เสือมาหลวงหลวงปู่หลวงปู่
คน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ได้เว้า
สิไปขอมันอยู่บ่
หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
อุ๊ย อิหยังผู้ใดคือคุบอิหยัง
ผู้ใดเป็นหยัง
เพราะว่าเฮาเนี่ยมันสายบุญไปในไหน
ป๊าดระยะคือสิได้กำไร
ข้อยก็ของเที่ยวหนึ่งแล้วเดะ
บุญ
อั่น ง่าไม้นั่น
อันนี้มันมีความหมายองค์พระพุทธชินราช
อย่ามาจ้อเอื้อยหลายหลาย เอื้อยแฮ่งผู้ร้าย
องค์พระพุทธชินราชนี่ก็เป็นกองทัพนาค พระพุทธชินราชนี่ก็คือ นาค ในตระกูลทุกตระกูลใน ในโขงเขตใดก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นแม่ทัพจะเป็น เป็นใหญ่ใน
พ่อใหญ่มอดเฮ็ดหยังน้อนั่น
ในนาคทุกตระกูล
ไผ
เจ้าเฮ็ดหยัง
คือ
ไปหาของดี
โอ้ใบบักข่าใบบักข่า
องค์พระพุทธชินราช แม่องค์ใหญ่ก็ด้วย พิษณุโลก
ซุปตามอดเฮ็ดหยัง
อันนี้อธิบายให้ลูกหลานได้เข้าใจว่าทุกอย่างที่เรามามีความหมาย
ห้องน้ำอยู่ไสแม่
พวกเรา
พู้นไกลไกลทางรถอยู่พู้น
โอ้ยว่าสิอาบน้ำบ่ได้อาบ
ทำการแสดง หลวง
กูอาบสองรอบแล้ว
อาบน้ำ
นางเฉย เขาบ่ได้ไหว้บ่ได้ยกมือบ่ได้หยังมื้อนี้ กูก็เลยสิพาขอขมาทุกคนที่ว่ามีบาปมีกรรมบางเทื่อลูกหลานบ่ได้เฝ้า ถ้าลางเทื่อลูกหลานแต่ละคนนี่ก็มีโลกส่วนตัว ก็บ่ได้
บ่แม่นฟ้าว
นอบน้อม
ฟ้าวฟ้าวไปเอาเสื้อ
ทาง เพื่อที่จะ
เขาสิดำหัวผู้เฒ่า
อยู่รถ
บ่ให้มันมีบาปมีกรรมแล้วก็ หัวหน้าคณะแม่ครูหรือขันครูเฮาก็สิได้สรงน้ำทำทำพิธีให้มัน
ไปเถาะเพิ่นสิดำหัวผู้เฒ่า
ให้มัน เรื่องเหลืองเหลื่อม ให้มันดีมันงามทาง
เสร็จผู้เฒ่าไปนั่ง
เดี๋ยวเอาลงมาเนี่ยสดใส
เอาเจ้าของเหือบ่ออกก็บ่หันมาพี่แหน่เนาะ
ถ้าลูกหลานเอาใจใส่ก็สิสดใส วงของเฮาก็สิไปได้ด้วย บุญบารมีเทพไทยเทมาเทวดา
ขอมายืมเบิ่งแหน่สิอยากอยากอยาก
ไปเบิ่งพ่อใหญ่หมอนเลาเฮ็ดหยัง
หนุนนำ คุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณเจ้าผู้ใดมีศีลเสมอทุกสิ่งทุกอย่าง
จอสิลองเบิ่งซื่อว่ามันดีก็ซื้อ
เออ
มันจะมีความเจริญรุ่งเรือง
พ่อใหญ่หมอนเลาเฮ็ดหยัง
นี่ก็คือคือสิ่งที่ผู้อธิบายให้ฟัง
ปู่ เปล่า
ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพัดลม
ก็ขอให้เขาเห็นเขาทำอยู่นี่จงจงนำเอาความรู้นำสติปัญญาที่ผู้ให้
พ่อใหญ่หมอนเลาเฮ็ดหยัง
แม่หนูสั่ง
สอนมาแล้ว
หนูสั่งกระดาษทิชชู่มาแล้วประมาณ
ให้ไปต่อยอดแต่ละคนให้เฮ็ดให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ร้อยห่อสิเอามาขายหลังร้าน แห้ง
แต่นี่สิ่งใดที่ลูกหลาน
ว่าสิขายขายจักห่อละห้าบาทเอ๊ยสิบบาทครับ
เอ่อทำบ่ดี
แม่เป็นเด็กน้อย
หรือลูกหลานดีแล้วให้ไปต่อยอด แล้วก็สรงน้ำทุกอย่างก็สิ
สิเอาตั้งไว้สิเอาตั้งไว้หน้า
สำเร็จไปในรอบปี
แม่
อ่ะนี่เฮาก็มา
ไปเลย
ตั้งนะโม
อือ
สามจบพร้อมกันซะก่อน
ไป
ของผู้ใด
ได้มายังไปบักขาม
เลยแม่
เอามา
ไปเลยค่ะ แม่พาหนูไปเลยค่ะ
เป็นหยังคือจัง
มันสิ แต่งตัวแล้ว แต่งแต่สี่โมงแม่นอยู่
เอ่อ ใบบักขามนี่เป็นหยังคือจังไดเอามาใส่ในกิจกรรม
กูเด้
แต่สี่โมงแลง
อ่า
มื้อนี้เอื้อย
ใบบักขามนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเนี่ย
มื้อนี้เอื้อยก็เป็นแม่
คนจะได้เกรงขามเรา
งาม
ผู้ใดล่วงเกินเฮา
เพิ่นบอกว่า
ผู้ใดบ่ดีผู้ใดบ่นั่นกับเฮา
ผู้ใดสาดที่บ่เล่นนี่แจ้งความได้
คนก็สิบ่ล่วงเกินบ่ข้ามก็สิได้เกรงขามเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง
จับได้ถ้าทำให้ ทรัพย์สินเสียหายก็
เฮามีต้นบักขามบ่แม่นว่าบ่มีความหมายเด้
แจ้งความได้เดี๋ยวจับเข้าคุกปรับเงินได้เลย
ต้นบักขามนี่มันมีความหมาย
ไม่
เออเฮาก็สิได้อยู่เย็นเพราะว่าบักขามนี่มันเป็นใบใบที่แตกกิ่งแตกก้านใบดกก็มูก็เป็นใบมะขาม
เฮ็ดงานซื่อซื่อ ซุมื้อเอื้อยเล่นได้อยู่
บ่ทันได้เบิดอยู่ติเมน
สาธุสาธุสา